สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB ยินดีต้อนรับเข้าสู่สร้างเสน่ห์ podcast พื้นที่ที่จะพาคุณมารู้จักกับเทคนิค ความคิด และวิธีการสร้างเสน่ห์ที่จะทำให้ความรักและความสัมพันธ์ของคุณราบรื่น น่าประทับใจมากขึ้นค่ะ ใน อี พี นี้เราจะเสนอตอน เจ็ดสัญญาณที่คุณควรตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ พร้อมวิธีแก้ไขถ้าคุณอยากรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาว เพราะความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่สวยงามในชีวิตมนุษย์ แต่ก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ไม่มีใครสามารถการันตีได้ว่าความรักที่เริ่มต้นอย่างสวยงามจะยังคงดำเนินไปแบบเดิมตลอดไป หลายครั้งเราพบเจอสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์ของเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ และต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ในวันนี้ดิฉันจะชวนทุกคนมาดูเจ็ดสัญญาณที่มักจะเกิดขึ้นกับคู่รักที่เริ่มมีปัญหา พร้อมแนวคิดว่าถ้าอยากไปต่อเราควรปรับแก้ไขและทำอย่างไร สัญญาณที่หนึ่ง ขาดการสื่อสาร เมื่อเราเริ่มคุยกันน้อยลง ตั้งใจฟังน้อยลง การสื่อสารคือรากฐานของทุกความสัมพันธ์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป บางคู่เริ่มคุยกันน้อยลง เรื่องราวในแต่ละวันไม่ได้ถูกแบ่งปันเหมือนเมื่อก่อน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการฟังก็ค่อยๆหายไป ถ้าปล่อยไว้ช่องว่างจะกว้างขึ้น จนกลายเป็นความเข้าใจผิด ความเหินห่าง และอาจจบลงด้วยการไม่อยากคุยกันอีกเลย แนวทางแก้ไขมีดังนี้ค่ะ กำหนดเวลาพูดคุยจริงจัง อย่างน้อยวันละ สิบถึงสิบห้า นาที โดยปิดมือถือหรือเสียงรบกวน ฝึกการฟังเชิงลึก ฟังโดยไม่ขัดจังหวะ แล้วค่อยสะท้อนความเข้าใจกลับ ใช้วิธีเขียนข้อความหรือจดโน้ตเล็กๆ แทนคำพูดในบางครั้ง เพื่อกระตุ้นการสื่อสารให้กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ สัญญาณที่สอง เกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่มีความสนุกหรือตื่นเต้นเหมือนเดิม ช่วงแรกๆของความรักเต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป หากคู่รักไม่ใส่ใจเติมสีสัน ความสัมพันธ์ก็จะกลายเป็นกิจวัตร ซ้ำๆ ถ้าปล่อยไว้ คู่รักอาจเริ่มมองหาความตื่นเต้นจากที่อื่น แทนที่จะสร้างมันร่วมกัน แนวทางการแก้ไขมีดังนี้ค่ะ จัดกิจกรรมใหม่ๆร่วมกัน เช่น เดินทางไปที่ที่ไม่เคยไป ทำอาหารเมนูใหม่ๆ เล่นกีฬา หรือเรียนรู้อะไรบางอย่างคู่กัน สร้างความประหลาดใจเล็กๆ เช่น ซื้อของเล็กๆน้อยๆ หรือเขียนการ์ดขอบคุณ หมั่นถามตัวเองว่า ฉันได้ทำอะไรให้คู่ของฉันยิ้มวันนี้แล้วหรือยัง สัญญาณที่สาม ขาดความใส่ใจไม่เหมือนสมัยก่อน ในตอนเริ่มต้นเรามักดูแลเอาใจใส่และคิดถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายอยู่เสมอ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานๆ บางครั้งความใส่ใจนั้นหายไปโดยไม่รู้ตัว ถ้าปล่อยไว้ อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกว่าไม่สำคัญหรือไม่มีคุณค่าในสายตาของเรา แนวทางการแก้ไขมีดังนี้ค่ะ สร้างภาษาความรักให้ชัดเจน เช่น บางคนต้องการคำพูด บางคนต้องการการกระทำ บางคนต้องการเวลา ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น จำได้ว่าอีกฝ่ายชอบกาแฟแบบไหน หรือจำวันสำคัญได้ สื่อสารความขอบคุณออกมาเสมอ เช่น ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้นะ แม้จะเป็นเรื่องเล็กแต่มีพลังมากเลยนะคะ สัญญาณข้อที่สี่ ความใกล้ชิดลดลง ความอยากสัมผัสอีกฝ่ายเริ่มน้อยลง ความใกล้ชิดทางกายและใจเป็นกาวที่เชื่อมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นนะคะ แต่เมื่อความรู้สึกนี้ค่อยๆลดลง ทั้งการกอด การจับมือ หรือการสบตา อาจบ่งบอกถึงการเหินห่างค่ะ และถ้าปล่อยไว้ก็จะกลายเป็นความเย็นชา และอาจนำไปสู่การมองหาความใกล้ชิดจากที่อื่นนะคะ แนวทางการแก้ไขมีดังนี้ค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่น กอดทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน หรือจับมือขณะเดินด้วยกัน เปิดใจพูดคุยเรื่องความใกล้ชิด หากมีความเครียดหรือความกังวลใดๆ ที่ทำให้ไม่อยากสัมผัส ต้องแก้ที่รากเหตุ สร้างบรรยากาศโรแมนติกเล็กๆ เช่น ดูหนังด้วยกัน ปิดไฟ จุดเทียน เพื่อเรียกคืนความรู้สึกพิเศษนั้น สัญญาณที่ห้า ทะเลาะกันบ่อย ปัญหาเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเมื่อก่อนเรื่องเล็กๆไม่เคยเป็นปัญหา แต่ในตอนนี้กลับกลายเป็นชนวนของการทะเลาะกันเสมอ นั่นคือสัญญาณว่าความอดทนและความเข้าใจกำลังลดลงค่ะ ถ้าปล่อยไว้ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความตึงเครียดและบั่นทอนสุขภาพใจทั้งสองฝ่าย แนวทางในการแก้ไขคือ ฝึกการโต้แย้งเชิงสร้างสรรค์ เช่น โฟกัสที่ปัญหาไม่ใช่ตัวบุคคล กำหนดกติกาการทะเลาะ เช่น ห้ามใช้คำพูดทำร้ายจิตใจ ห้ามหนีหายกลางคัน ต้องหาทางจบอย่างสงบ รู้จักพักรบ เมื่ออารมณ์รุนแรงเกินไป อาจหยุดคุยชั่วคราว แล้วกลับมาคุยใหม่เมื่อใจเย็นนะคะ สัญญาณที่หก มองหาคนอื่น สนใจคนนอกมากกว่าคู่ของตัวเอง นี่อาจเป็นสัญญาณอันตรายที่สุด เพราะแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ปัจจุบันไม่ได้เติมเต็มอีกต่อไป ถ้าปล่อยไว้มีโอกาสสูงที่จะเกิดการนอกใจหรือความสัมพันธ์แตกหักอย่างถาวร แนวทางการแก้ไขคือ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและคู่รัก ยอมรับว่าทำไมถึงรู้สึกเช่นนั้น พูดตรงๆว่าอะไรในความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกขาดหาย เช่น ความตื่นเต้น ความเข้าใจ และการยอมรับ พยายามสร้างความสดใหม่ให้กับความสัมพันธ์ และหากยังไม่ดีขึ้น ต้องประเมินจริงจังว่าจะไปต่อหรือไม่ สัญญาณที่เจ็ด ไม่เห็นอนาคตร่วมกัน มองไม่ออกว่าจะไปในทิศทางใด ในช่วงแรกความรักอาจเต็มไปด้วยความรู้สึก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ถ้าไม่มีการวางแผนอนาคตร่วมกัน เช่น เรื่องครอบครัว การทำงาน หรือเป้าหมายชีวิต ความสัมพันธ์อาจหยุดอยู่กับที่ และถ้าปล่อยไว้ ทั้งคู่จะรู้สึกว่าเดินไปกันคนละทาง และสุดท้ายก็จะแยกทางกันในที่สุด แนวทางในการแก้ไขคือ เปิดบทสนทนาเรื่องอนาคตอย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่ถามว่าอยากแต่งงานเมื่อไหร่ แต่ถามว่าเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า หาจุดร่วมที่สามารถสร้างฝันเดียวกัน เช่น การทำงานที่สนับสนุนกัน การเก็บเงินร่วมกัน หรือการสร้างครอบครัว และถ้าไม่สามารถหาทางร่วมกันได้ ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองว่า ความสัมพันธ์นี้ยังตอบโจทย์ชีวิตหรือไม่ และทั้งเจ็ดสัญญาณนี้ไม่ได้หมายความว่า เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วคุณต้องเลิกกันทันที แต่เป็นสัญญาณเตือนว่าความสัมพันธ์ต้องการการดูแล ถ้าคุณยังรัก ยังอยากอยู่ด้วยกัน ทุกปัญหาสามารถแก้ไขได้ด้วยการสื่อสาร ความใส่ใจ และการลงมือทำจริงๆ แต่หากคุณพยายามแล้ว แต่ยังรู้สึกเหนื่อย สิ่งสำคัญคือการซื่อสัตย์กับตัวเอง และยอมรับว่าบางความสัมพันธ์อาจมาเพื่อสอน ไม่ได้มาเพื่ออยู่ตลอดไป ความรักที่ดีไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันให้นานที่สุด แต่คือการทำให้ช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันมีค่าและมีความหมายที่สุดนะคะ และนี่ก็คือเนื้อหาในตอนนี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ฟังอยู่นะคะ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์พอดแคสต์นี้ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคอนเทนต์ดีๆ มาแบ่งปันอีก ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai COB ไบรอัน สวัสดีค่ะ